สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดีแฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค วันนี้วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับ เดินทางมาหาช่างคมนะครับ พามารับชมครับ งวดวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ บรรยากาศวันนี้บ้านเฮาอากาศเย็นพี่น้อง อากาศหนาวนะครับ ได้สัมผัสบรรยากาศหนาวได้พี่น้อง เบิ่งลมท่านผู้ชมนะครับ เบิ่งลมนะครับ ไม่มีแดดพี่น้องครึ้มทั้งวันนะครับ แล้วก็บรรยากาศเย็นท่านผู้ชมนะครับ เออเอานะครับ รอช่างคมท่านผู้ชมนะครับผม อ่ารอเพิ่นพักช่วงเที่ยงพี่น้องนะครับ มาหาช่างคมคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ งวดเขาก็มี งวดบ่เขาก็มีนะครับผม ยามเข้าเราก็ชื่นชม ยามบ่เข้าให้กำลังใจกันนะครับ มาหาเพิ่นคือเก่าลงให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้เห็นนะพี่น้อง อ่า หามักหาชอบเพื่อได้เป็นแนวทาง หาได้ไปหาหยิบจับจองลอตเตอรี่ บ่มักบ่ชอบบ่เป็นหยัง เบิ่งไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมเบิ่งไว้ก่อนอ่างวดที่ผ่านมานะครับ มาแต่ชุดลับช่างคมนะครับ มาแต่เลขเด่นเลขวิ่งเพิ่นให้หนึ่ง หนึ่งมาหลักร้อยพี่น้อง จับคู่ไม่เข้านะครับช่างคมกับบ่เข้านะครับ เพื่อนให้มากับบ่เข้าพี่น้อง เอาเดี๋ยวรอพอสร้างพี่น้อง เพิ่นพักเที่ยงนะครับ เพิ่นพักเที่ยงเดี๋ยวเพิ่นจะออกมานะครับ รอเพิ่นช่วงพักเที่ยงได้พี่น้องเด้อนะครับจังมาชมมาฟังนำกันนะครับ งวดวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ มื้อนี้ลมพี่น้อง อากาศเย็นนะครับ อากาศเย็นนะครับผม อันนี้ก็เป็นล้านพี่น้อง ล้านกับช่วงนี้เพิ่นก็จะตากเขานะครับ ฤดูเก็บเกี่ยวพี่น้องนะครับ แต่ว่าบ่มีแดดมา สองสาม มื้อแล้วพี่น้อง ไม่มีแดดมา สองสาม วันแล้วนะครับ สองสาม วันเอ่อสองวันที่ผ่านมากับฝนตกท่านผู้ชม ฝนตกปล่อยๆนะครับ ฝนตกเดือน สิบเอ็ด พี่น้องนะครับ เอาเป็นจังไดบรรยากาศทั้งบ้านพี่น้องอากาศเย็นที่กันบ่นะครับ ได้สัมผัสบรรยากาศหนาวแล้ว เดี๋ยวรอพอช่างคมมานะครับ จังชมจังฟังนำกันนะครับผม ช่างคมมาแล้วท่านผู้ชมนะครับ เที่ยงพอดีได้อพี่น้องเด้อนะครับ บรรยากาศลมพี่น้อง บรรยากาศบ้านเฮามื้อนี้ลมอากาศ อากาศเย็นบ่หนาวบ่พอสั่ง
หนาวครับ
<laughs> เอามามาพี่มาพี่เออมนต์โลกวิถีสร้างนี่แหละธรรมดาเออถ้าบ่มุนถ้าบ่มุนถ้าบ่เละก็บ่แม่นสร้างล่ะพอสร้าง
ครับผม
อ่า อ่ะสวัสดีครับพ่อสร้าง
สวัสดีค่ะพ่อสัง
ครับสวัสดีครับผมครับสวัสดีครับผม
สวัสดีช่างคมพี่น้องนะครับวันนี้วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ครับผม
นะครับพาเดินทางนะครับมาหาช่างคมพี่น้องนะครับพามารับชมครับงวดวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดอ่ามาคือเก่า
ครับผม
ท่านผู้ชมอ่ามีเขามีดุดได้พี่น้องเด้อนะครับยามเข้าเราก็ชื่นชม ยามไม่เข้าเราก็ให้กำลังใจพี่น้องให้กำลังใจกันนะครับ
ครับผม
สู่ต่อคือเก่าบ่พอสั่ง
สู้แล้วเนาะ
<laughs> สู่คือเก่าพอสร้างคนมาทำชมงวดที่ผ่านมานะครับบ่เข่านะพอสร้างเนาะ
ครับผม
อ่าบ่เข่าทำชม รับช่างคมกับมาแต่เหล็กเด่นไปหลักร้อย
อืม
อ่าเหล็กฝันพอสร้างกับหาสอง
ครับผม
อ่าเอานะครับ มาแล้วก็บ่ต้องอ่ารอโดนพี่น้องให้พอสร้างเพิ่นเขียนให้เลย เพราะว่าพอสร้างเพิ่นจะได้พัก เพราะว่าเพิ่นก็พักแต่ช่วงเที่ยง
ครับผม
อ่า
เดี๋ยวก็เข้าบ้านแล้วล่ะ
งานจะแล้วหรือเปล่าครับมื้อนี้
บ่แล้วครับขอเพิ่นไป
เข้าบ้าน
เก็บงานอยู่บ้านบาก
อ๋อเอาเอานะครับให้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อพอสร้างเพิ่นบ่ให้รอดอก
ไปเก็บอยู่
ได้คือเก่า
ไปเก็บอยู่บ้านบ่าวเฒ่าละบ้าน
อ่า
เก็บแล้วก็สิเข้าบ้านหนองบัวน้อย
ครับน้องบัวน้อยทางไหนพอสร้าง
เส้นหนองสะปาน
อ๋ออ๋อครับผม
รับเองบ่พ่อ
บ่ครับงานเพิ่น
อ๋อ
แปดกับเก้าอีกบ่งวดนี่
ครับผมขยับตัวเลขหน่อยหนึงงวดนี้เป็นหยังมันคือบ่มาดีแท้ขยับใหม่มันก็นะคือเก่าล่ะเก้าห้า
เก้าหากระบทิมเด้พอสร้างพี่น้อง
อืมบ่ผมขยับสูตรใหม่
อ่า
วิ่งตัวเดิม
ครับวิ่งแปดกับเก้าตัวตัวเดิม
ครับ
อ่า
ขยับแต่ตัวประกบ
ครับ
มันจำบ่ได้ดิ
<laughs> พอสร้างแล้วอะ
เออ
จำบ่ได้พี่น้อง
บ่แล้วแต่ลางเที่ยก็เขียนวันที่ผิดนี่ยากอีกเดือนสิบสองบ่ครับผม
ครับ
สู้กับสัญจรมันบ่ครับ
แมนครับแมน
อ๋อลองมึงดู
สัญจรท่านผู้ชมนะครับผม
กับสัญจร
สู้สัญจรเนาะพอสร้าง
ครับผม
ให้คือเก่าพี่น้องนะครับ ลงให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้เห็นคือเก่าเด้อท่านผู้ชมเด้อพอช่างคม
ครับผม
ย่ามเขากับเขาคือว่าล่ะพี่น้อง ย่ามบ่เขากับบ่เขาพี่น้องอ่า อย่าอย่าว่าอย่าด่ากันเด้อพี่น้องเด้อถ้าว่าก็ว่าเบาเท่าพี่ท่านผู้ชม นะพอสร้างเพิ่นก็อยากให้ถูกพุ่นล่ะพี่น้อง
อ่า
เพิ่นก็บ่ฮู้ดอกว่ามันจะออกตัวไหน
โอ้ยบ่แล้ว
ถ้าฮู้แล้วก็ให้คู่เดียวเท่านั้นแล้ว
อ่า
อันนี้เป็นสูตรคำนวณท่านผู้ชมนะผม
ครับผม
งวดเขาก็มี งวดบ่เขาก็มีเอาให้พ่อสร้างบอก เอฟ ซี นะ
ครับผม
อ่า
วิ่งแปดกับเก้า
ครับ
บนล่างคือเก่าแล้วครับผม
ครับ
ผมชอบไปที่เก้าคือเก่า
เด่นที่เก้า
อ่า
สัญจรเก้าเด้พ่อสร้าง
บ่
อ่า
อ่า
ครับ
จับคู่ก็มีแปดห้าแปดหกแปดเจ็ด
ครับ
เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ด
ครับ
ผมชอบไปที่เก้าห้ากับเก้าเจ็ด
เน้นที่เก้าหากับเก้าเจ็ด
ครับผม
อ่า
สามตัวก็สองเก้าห้า
ครับ
อันนี้ก็คือหาจับจองลอตเตอรี่คือเก่า
หาหยิบหาจับจองลอตเตอรี่ไว้เลยสองเก้าห้า
ครับผม
เก้าห้าเก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
อ่า
กับนี่ตัวหนึ่งนี่แปดห้านี่
เอา สามตัวนี้ตัวร่องมาเก้าแปดห้านี่
ครับผม
แต่ว่าบ่ขีดให้มันบ่
บอครับ
ถ้าผู้ใดมักแปดคือแปดห้า
ครับ
อ่า
แปดห้าแปดเจ็ด
เป็นยังไงพอสร้างเพื่อนให้มาบ่งวดเนี่ย
ให้มากครับ
ให้มาแล้วมันบ่
ครับผม
ลงให้เลย เอฟ ซี เลยเนาะ
ครับผม
บ่ต้องรอพี่น้องรอแตะพุ่นละชุดลับใกล้ๆ
อ่า
อ่าลงให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้เห็นคือเก่าได้อพี่น้องเด้อ นะครับงวดเขาก็มีงวดบ่เขาก็มี
ครับผม
นะครับให้ เอฟ ซี ได้เห็นได้เบิ่งไว้ อ่าถ้ามักก็จังไปหาหยิบจับจองลอตเตอรี่บ่มักพอสร้างเพิ่นก็ว่าเบิ่งไว้ซื่อๆเบิ่งไว้ก่อนนะครับ
ครับผม
อ่าอันนี้ชุด ช่างคมนะพี่น้องนะเพิ่นเด่นแปดกับเก้าเน้นที่เก้า นะครับสู่สัญจรพอสร้างเพิ่นว่า
ครับผม
แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ดเน้นคักๆคือเก้าห้ากับเก้าเจ็ด
ครับผม
สามตัวหาหยิบจับจองลอตเตอรี่สองเก้าห้า นะครับเก้าแปดห้าตัวร่องผู้ใดมักรักแปดคือแปดห้าเอาเดี๋ยวให้พอสร้างเพิ่นเขียนเพื่อนให้มานะครับผม อันนี้เป็นชุดเพื่อนให้มา
ครับผม
เอา อ่า เด่นเพิ่นก็มีงวดเข่างวดบอได้อพี่น้องเด้อเหล็กเด่นเหล็กวิ่งเพิ่น นะครับลงให้ เอฟ ซี ได้เห็นได้เบิ่ง
เอ้ บ่แม่นฮัตตะหลุดสองงวดนี่บ่
เอางวดงวดเจ็ดเข่าอีได้พอสร้าง
บ่งวด
จับคู่แต่ว่าจับคู่บ่เข่า
ครับฮัตตะหลุด
งวด
ฮัตตะหลุดสองงวดเนาะ
ครับ อืม
ตามเห็น
แต่ว่าเหล็กเหล็กเด่นงวดก่อนเพิ่นก็เข่าอยู่เจ็ด
ครับผม
อ่าเพื่อนให้มามาเจ็ดอยู่ แต่ว่าจับคู่บ่เข่า
ครับผม
อ่า แล้วก็เลขวิ่งเพิ่นพึ่งเพิ่งจะหลุด เพิ่งจะบ่เข้างวดงวดที่ผ่านมานี่แหละพี่น้อง นะครับอันนี้เพื่อนให้มา
แต่ผม แต่ผมมันนี่ผมว่าหลุดสองงวด เลขอีก จำบ่ผิด
ครับ ตั้งแต่ให้มาหัวตะลุดสองงวด
ครับผม
เลขวิ่งเพื่อนพี่น้อง
อ่า
แต่ว่าก็งวดเมื่อกี้ก็งวดเจ็ดมาอยู่นะครับแต่ว่าจับคู่บ่เขา
ครับผม
อ่า
งวดนี้เพิ่นก็ให้มาหกเม็ดเดียว
ครับ ตัวใดก็พอสร้าง
วิ่งหกเม็ดเดียวครับผม
ครับ
มันจับคู่ให้หกศูนย์กับหกหนึ่ง
หกศูนย์กับหกหนึ่ง
ครับผมแต่ว่าตัวเน้นเดี๋ยวถ้ารอบหลังเดี๋ยวที่ถามมันให้ไหม
อ่า แต่ว่ากับสองคู่หนึ่งหรอกเนาะ
ครับผม
หาผู้ใดมักนี่ก็คือ หาไปเลยลอตเตอรี่
ครับผม
หกศูนย์หกหนึ่ง
ครับผม
เท่านั้น
พอนะ
อ่าสองคู่บ่หลายท่านผู้ชมของเพื่อน
ครับผม
เพื่อนให้มานะครับเพื่อนช่างคมพี่น้องเหล็กเด่นเหล็กวิ่งหก
ครับ
นะครับหกศูนย์หกหนึ่ง
ครับ
แต่ว่าผู้ใดอยากได้เม็ดเดียวคู่เดียวรอเดี๋ยวเพิ่นจะเน้นมาให้
ครับผม
แล้วก็ท่านผู้ชมแคปหน้าจอนะครับพ่อช่างคมนะครับผมของพ่อสร้างคือแปดกับเก้าถ้าจับใส่กันก็มีแปดหกเก้าหกอยู่พี่น้อง
ครับผม
ถ้าจับอ่าตัวเด่นเหล็กเด่นเหล็กวิ่งเพื่อนให้มากับพ่อช่างคม จับใส่กันก็ได้แปดหกแปดเก้าอยู่ แต่ว่าถ้าผู้ใดมักชุดชุดหน่อยคู่กันนี่ครับเพื่อนให้มาหกศูนย์หกหนึ่ง
ครับผม
นะครับชุดพ่อช่างคมพี่น้องหกคู่นะครับบ่หลายดอกพี่น้องนะครับ เอฟ ซี อยากได้หน่อยคู่กับเก้าห้าเก้าเจ็ดนะเพิ่นก็เน้นให้อยู่
อืม
นะครับ เอฟ ซี ลังอ่าผู้เพิ่นเขาอ่าเพิ่นว่านะครับอ่าเพิ่นอยากได้หน่อยคู่กันนี่พี่น้องเก้าห้าเก้าเจ็ดเม็ดเดียวคือเก้าห้าถ้าผู้ใดมักหลักแปดก็คือแปดห้า
ครับผม
เท่านั้นนะพอสั่งเนาะ
ครับผม
แคปหน้าจอ
แต่เก่าก็ให้สี่คู่สี่หางกับกันไว้จักหาง
อ่า อ่า อ่า
เพื่อมักบ่มักกะผ่านไป
อ่าคือว่าอยากในหน่อยก็เอาตัวที่เน้นเนาะพอสั่งเนาะ
ครับผม
ตัวที่พอสั่งเพิ่นเน้นให้พี่น้องสองคู่หนึ่งดอก
ครับผม
เก้าห้ากับเก้าเจ็ดอ่า
ไม่แต่มักสองคู่กันนี่แหล้วติดหกนี่โลด
อ่า
แปดหกเก้าหก
แปดหกเก้าหก
อืมแต่มักหน่อยคู่อะ
เออ
เออ
อ่าเอาอ่าชอบส่วนตัวเลยพ่อสั่ง
โอ้ ส่วนตัวกับเก้าห้ากับเก้าเจ็ดครับผม
เก้าห้ากับเก้าเจ็ด
ครับผมที่ผมเน้น้ในแหละครับ
โอ บ่ทิมเก้าห้าให้กันเนาะพ่อสั่งเนาะ
ว่าบ่ติ
อ่าเอา
ยังมักหาอยู่
สัญจรมาแน่เด้พ่อสั่ง
ครับผม
อ่าสัญจรนี่ส่วนมากจะติดเก้าพี่น้อง
ครับผม
นะครับติดเก้าถ้าบ่มักชุดที่พ่อสร้างเพิ่นจับให้ก็หาตัวมาใส่
ครับผม
ท่านผู้ชม หรือเบิ่งไว้ก่อนพี่น้อง
ครับ
นะครับมาหาพ่อสร้างเพิ่นนะครับให้ลงให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้เห็นคือเก่านะครับบ่แม่นจะมาโอ้ยงวดเข้าจังมางวดบ่เข้าบ่มาเลยบ่แม่นบ่ได้พี่น้อง
ครับ
บ่าวเฒ่าก็ไปหาตลอดนะครับหาทุกเซียนทุกอาจารย์เพิ่นนั่นแหละครับผมเออเพราะว่างวดบ่เข้าก็มีเนาะพี่น้องเนาะบ่เข้าก็ว่าบ่เข้าเนาะพ่อสร้าง
ครับผม อืม
<laughs> แต่ว่ากระสู่ต่อคือเก่า
สู้
เป็นกำลังใจให้พ่อสร้างคือเก่าท่านผู้ชมนะครับผมก็ขอบคุณ เอฟซี
ถ้าเศร้าเอฟ ซี ก็สิถามหาอีก
ถามแล้วพ่อสร้าง
เออ
คือบ่ไปหาพ่อสร้างเพิ่นว่า
เออ
สังคมหายไปไสเพิ่นจะว่าล่ะเออลงให้เห็นสุงวดคือเก่า
เออ ครับผม
พี่น้องมักบ่มักเข้ากับเบิ่งไว้
ครับ
แต่ว่าถ้ามัก คือพอสร้างเพิ่นให้นี่เฮาก็จังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ลอตเตอรี่พี่น้องหรือไปหาไว้
ครับผม
อ่าพอได้ลุ้น
ครับ
อ่าแต่ว่าบ่มักกะเบิ่งโอ้พอสร้างเพิ่นให้มาตัวนี้ตัวงวดนี้โอ้ท่านนี่มักดอกกะเบิ่งซื่อๆ
ครับ
นะพอสร้างเนาะแต่ว่าถ้ามักโอ้
ครับผม อา
คือถือใจแท้เนาะ
อา
เบิ่งกันนะหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ก็พอได้ลุ้น
สามเก้าก็ไปอยู่ตัวหน้าอยู่เดะล่ะเนาะ หรือตัวหลัง
อ่า
ตัวหน้าวะ
เลขท้าย
เลขท้าย
สองสามเก้า
เออ น่ะ
บ่าวเฒ่าลอตเตอรี่เป็นสองเก้าสามพอสร้างเอ้ยนึกว่ากะขวางได้โชคพี่น้องนึกว่าถูกรางวัลเลขท้ายสามตัว
นา เออ ครับผม
บ่แมนเบิ่งดีๆเอ้า ของเพิ่นสองสามเก้าของกับของสองเก้าสามตัวนี่
ครับผม
เออเสียดายพี่น้องงวดเมื่อกี้ก็บ่เป็นหยังนะครับ
ครับผม
หาลอตเตอรี่ไว้พ่อได้รุ่นเลยพี่น้องบ่าวเฒ่ากับพ่อได้รุ่น นะครับ
ก็จั่งซั้นล่ะ
ห้าโชคดีดวงดีห้าโชคห้าหมานห้าได้รางวัลไง
ครับผม
เอองวดเมื่อกี้ก็นึกว่าดีใจนึกว่าได้รางวัลเลขท้าย
เออ
สามตัวบ่แมน ลอตเตอรี่ของกับของสองเก้าสาม
อืมผม
มันออกสองสามเก้า
ผมก็ยังว่า โอ้ บ่าวเฒ่าสิบ่ถูกอยู่บ่ เพิ่น เพิ่นได้ยินว่า
เอาไว้อยู่
คุยว่าสามเก้าอยู่
อืม เออสามเก้าอยู่บ่สร้าง
เออ
แต่ว่าศูนย์สามเก้าก็เอาแต่ว่าบ่มีสองสามเก้าสองพันสองเก้าสาม
ครับผม ครับผม
เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอ
ครับผม
นะครับช่างคมเด้อพี่น้องเด้อนะครับหนึ่ง ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ
ครับผม
พอสร้างมาสู้สัญจร
ครับ
เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อนะครับถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่บ่มักบ่ชอบเบิ่งไว้ก่อนเลขเด่นเลขวิ่งแปดกับเก้าเด่นที่เก้าพอสร้างคนว่าสัญจรมั่นใจเก้ามานะแปดห้าแปดหกแปดเจ็ดเก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเน้นเก้าห้ากับเก้าเจ็ดผู้ใดมักหน่อยคูเด้อพี่น้องเด้อ ชุดเดียวสามตัวคือสองเก้าห้าพี่น้องหาหยิบจับจองลอตเตอรี่ไว้เลยตัวร่องคือเก้าแปดห้าผู้ใดมักลักแปดคือแปดห้า
ครับผม
เพื่อนให้มาเด่นหกพี่น้อง หกศูนย์หกหนึ่งสองคู่ผู้ใดมักชุดนี้ก็คือสองคู่เท่านั้น
ครับผม
หกศูนย์หกหนึ่งเพื่อนให้มาแคปหน้าจอครับผม บ่าวเฒ่าขอบคุณพ่อสร้างครับผม
ครับผม
ขอบคุณค่ะพ่อสร้าง
ขอบคุณช่างคมพี่น้อง
ครับผม
นะครับขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านด้วยพี่น้องเด้อขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ปานาสุขุสุขคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับบ้านเฮาหนาวแล้วนะพ่อสร้างเนาะ
ครับผม
ให้โชคให้มันนะครับพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ